ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวยอดเขาเทวดา ที่ด่านช้าง เดี๋ยวเรามาดูว่าทางมันเป็นไง อันนี้ผมไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะ ผมจะขับรถยนต์ ตอนนี้ก็อยู่ข้างทาง แวะกินข้าวก่อน เดี๋ยวตอนนี้น่าจะแบบ 10 โมงกว่าๆโอเค เดี๋ยวมันจะเดินทางประมาณจากสุพรรณไปยอดเขาด่านช้างประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยว ไป ระหว่างทางเดี๋ยวเกิดเจอทางแปลกๆเลยจะถ่ายให้ดูแล้วกัน โอ้โห นี่คือแบบทาง หมู่บ้านแบบ ดูกันดารมากเลย แต่ทางโค้งเยอะ ห้วยตาลี อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าแล้ว โอ้ อันนี้ก็มีไบเกอร์จอดรอ2 คัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน อันนี้ก็คือวิ่งแบบทางลูกรังแบบโอ้โห สุดยอดเลยระยะทาง แล้วก็มีแอ่งน้ำค่ะ แล้วก็มาลองดูกันต่อไป <laughs> โอ้สุดยอด โอ้ทางคือแบบว่าสุดยอดมากเลย แล้วหลุมเยอะ ถ้าฝนตกนี่บอกเลย น่าจะวิ่งยากนะรถเก๋งธรรมดา ต้องหลีกเลี่ยงหน้าฝนนะมาเที่ยว อันนี้เราก็ลงมาถึงจังหวะด่านตรวจแล้ว โอ้แต่ทางแบบแม่งแย่มากเลย นี่ขับรถเก๋งยังช้าๆเลยนะเนี่ย โอเค มันจะเสียค่าเข้าอุทยานด้วย ค่าเข้าอุทยานคือ20 บาท1 คน แล้วก็30 บาทรถยนต์หรือเปล่า ตามนั้น วิ ฝุ่นโคตรเยอะเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแค่รถขี่ผ่านไปเมื่อกี้ อันนี้เราก็มาจอดเช็ครถก่อนว่าเป็นไร กลัวยางรั่วว่ะ กลัวยางรั่วมากเลยเดี๋ยวเช็ครถก่อน โอ้ ถ้ากลับไม่ไหวก็อาจจะต้องค้าง แต่ก็จะบอกว่าวิวตรงนี้คือสวยมากเลยนะ โอ้ จุดสูง เหลืออีกประมาณ5 กิโลถึง โอเค ตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่าละ ก็คือรถยางไม่ได้รั่วนะ มันอาจจะเหยียบในมุมของมันอะ แต่โอเครถเราก็ ยางปกติ อันนี้ก็คือมาถึงจุดลานกลางเต็นท์แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็ขับรถไป1 กิโลแล้วขึ้นเขา วันนี้เราจะ one day trip คือแบบไม่ค้างคืน ไปแล้วก็กลับ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกันต่อ โอเคเดี๋ยวมันก็มีจุดพวกอาหารพวกน้ำอะไรพวกนี้ด้วยนะ ดูสภาพรถฝุ่นเต็มเลยวะ <laughs> กลับมาละมาด้วยนะ อันนี้ก็คือใกล้ถึงแล้วยอดเขาเทวดา น้ำตกไม่รู้จะมีเวลาเที่ยวน้ำตกป่ะ นี่ยอดเขาเทวดาเลี้ยวไปทางนี้ ไอ้เหี้ยถ้าตรงไปไปไหนเลยก็ไม่รู้อะ ขี่ต่อไปเรื่อยๆนะโอ้โหทางแบบ สุดติ่งจริงหลุมเยอะนะพยายามอย่าใครขับรถเก่งคือพยายามอย่าเอาล้อไปลงหลุมนะเพราะท้องมันอาจจะติดหรือว่ากระแทกอะไรแรงๆทำให้แบบ ส่วนล่างของท้องเสียหายได้พวกน้ำมันเครื่องอาจจะไหลหรืออะไรพวกนี้ แล้วก็อย่าขี่เร็วมากด้วยเผื่อพวกเจอก้อนกรวดแบบแหลมอ่ะ อาจจะทำให้ยางรั่วได้ อันนี้เราก็มาถึงตรง ยอดเขาเทวดา400 เมตร อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปเราเอารถจอดตรงนี้ ที่จอดฟรีนะ นี่ผมก็พกร่มไปด้วยเผื่อร้อนแดด ไปตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้ว เราก็จะเดินไป ยาวไปเลยนะครับผม เขาบอกว่าเดินประมาณ 700-800 เมตรเดี๋ยวก็ว่ากันอีกที ปกติเขาจะมาเช้าๆกัน แต่ผม ไม่อยากขับรถตอนกลางคืนกลัวมันอันตรายก็เลยมากลางวันแล้วก็ลองมาเที่ยวตอนกลางวันดูว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง40 นาทีนะครับผม แล้วก็ อากาศแดดตอนนี้ค่อนข้างแรงแต่ว่า มันมีร่มไม้เยอะ ดูดิ เดี๋ยวเราจะดูว่า จะขึ้นไปถึงกี่โมง <laughs> มีคนเดียวอ่ะอันนี้ผมพกเป้มาพกน้ำมาด้วยนะ ขี้เกียจถือน้ำขวดใหญ่ลิตรหนึ่ง ก็คือถ้าเกิดหิวน้ำก็คือ ไม่ต้องถือกระเป๋าอะไรมากมายก็ใส่น้ำกิน น้ำใส่ในกระเป๋า ในข้างนี้ก็จะเป็นต้นยางนะ อันนี้มันบอกว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติ200 เมตร ขึ้นไป นี่ขึ้นเดินมาแค่แป๊บเดียวหอบแดกแล้วไม่ได้ออกกำลังกาย อันนี้ก็คือเรา เดินมาแป๊บเดียวหอบกินละแต่ว่าจะบอกว่า มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยนะตรงนี้ตอนเนี้ย ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีโทรศัพท์ใดๆทั้งสิ้น โอ้ยังเหนื่อย400 เมตรอ่ะเดินไป เส้นทางศึกษายอดเขาเทวดา โอ้มันขึ้นไปตรงนู้นเลยเหรอวะเนี่ย ก็บอกว่าแดดก็ค่อนข้างแรงนะแต่ตอนนี้แดดหุบละ ขึ้นไปทางนู้น <laughs> เป็นการมาเที่ยวคนเดียวที่แบบโอ้สุดยอดวันนี้จะได้กลับกี่โมงเหอะ อุทยานแห่งชาติพุเตย นี่ก็ยังไม่ทันได้ขึ้นเลยนะ โอ้ เคขนาดนี้เลยกูอะ อันนี้ก็คือ800 เมตรนับจากแต่จุดนี้ไป อันนี้เราก็จะเดินชิวๆเลยแล้วกันดูว่าจะถึงเท่าไหร่100 เมตรโอ้โหยังหอบ200 เมตรละโอ้โหยังเหนื่อย อันนี้ก็จะบอกว่าเดินมา400 เมตร หอบแดกเหนื่อยขาไม่ไหวเนื่องจากไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วย โอ้ยจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แล้วเกิดไปต่อก็จะมีคลิปตอนจบถ้าไม่ไปต่อก็ จบเหมือนกัน ก็จะมาดูว่าเราขึ้นได้กี่ร้อยเมตร
ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวมากเลย เพราะว่าไม่มีลมนะ แล้วก็รีบขึ้นมา รีบถ่าย เพราะว่าเห็นว่าฝนมันทำท่าจะตก ก็เลยต้องรีบลง เพราะไม่งั้นเดี๋ยว กลัวรถมันจะติดนะติดลม เดี๋ยวจะไม่ได้กลับกันนะครับ หรือว่าทางลื่นแล้วก็ออกกันไม่ได้ อันนี้ก็เอาวิวบรรยากาศมาฝากดูนะครับผม ทีแรกไม่มีลมแต่ตอนหลังคือลมมาแรงมากเลยนะครับ แล้วก็เสียงดัง ภาคเสียงมันก็เลยแบบว่าไม่ชัดก็เลยต้องปิดเสียงไว้ก่อนนะครับผม
เป็นวิวที่สวยมาก ตรงนู้นฝนตกแล้วต้องรีบกลับ ตอนนี้เราก็แบบ อยู่ด้านบนนี่แบบมันก็วิวที่สวยอยู่เหมือนกันนะ แต่เขาก็มีติดป้าย <laughs> ห้ามกางเต็นท์เขาก็มีที่กางเต็นท์ระวัง ถ้าไปดูตรงนู้นคือแบบเป็นแสงส่องสว่าง ไม่น่าเชื่อว่าที่เนี่ยคือด่านช้างเพราะว่า วิ่งผ่านอุทัยธานีมา แล้วก็โอ้โหพอจะมาถึงได้คือเหนื่อยมากเลยนะครับผม โอ้ย อันนี้ก็ลงมาละ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ทางขึ้นแม่งโคตรชันเลยไม่มีจุดพักไม่มีจุด slope เลยอะ ว่าขับรถว่ายากแล้วทางขึ้นนี่แบบขึ้นต่อเนื่องอีกโอ้เหนื่อยตาย ไปละบ๊ายบาย นี่คือสภาพของ การเดินลงเขาขึ้นเขามา โอ้ขาสั่น อันนี้เราก็จะมาแวะที่ น้ำตกพิมพ์ขี้น้อย เดินไปไกลเปล่าวะ <laughs> ขึ้นเขาแล้วขาสั่นหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองไปดู เสียงเจ้าจันแบบร้องดังมากเลย แล้วก็มีพื้นระวังลื่นด้วย ตรงนี้ก็เป็นถึง ลำธาร ถ้าดูจากน้ำนี่น่าจะขึ้นไปข้างบนนู้นปะ ไม่น่าจะตรงนี้ ก็ไม่เคยมาด้วยนะ ว่าน้ำตกมันอยู่ตรงไหน ก็ว่าได้ยินเสียงน้ำตกนะ แต่แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ เราจะลงมาแค่ชั้นนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยว one day trip ของเราจะหมดวันซะก่อน ระยะเวลามีน้อยไม่งั้นเดี๋ยวกลับมืดอันตราย เราต้องออกจากที่นี่ประมาณไม่เกิน4 โมงเย็น เพราะว่าถ้าออกทางลำบากได้ก็สบายแล้ว เป็นไงครับ น้ำตกสวยป่ะ ก็คือน้ำไหลทางน้ำไหลเมื่อกี้ แล้วมันก็ไหลลงมาข้างล่าง คือเราเดินลงมาข้างล่างนะ ก็คือมีน้ำเรื่อยๆ แต่ไม่เยอะ แต่ต้องพยายามเลี่ยงหน้าฝนเพราะอาจจะเกิดน้ำป่าได้
น้ำตกที่นี่ก็คือค่อนข้างที่จะสวยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าน้ำไม่ลึกไม่สามารถเล่นน้ำได้นะครับ ได้แค่แวะมาถ่ายรูปสวยๆนะครับผม อันนี้ผมก็ผ่านมาแล้วก็แวะมาถ่ายรูปดูโชว์ให้ดูเลยนะครับ ว่าน้ำตกมันเป็นธรรมชาติมาก
โอ้ทางอันนี้คือแบบอันตรายมากเลย ทั้งขึ้นทั้งลง แต่เราก็ต้องรีบรีบกลับ อันนี้ก็คือวิ่งมาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะ ทางแค่แบบ 4-5 กิโลอ่ะ คือแบบมันยากมาก วิ่งยากจริงแล้วยิ่งแบบหลุมลึกด้วยนะ ดูอันเนี้ย ตอนขามาผมลืมถ่าย เห็นเปล่าว่าหลุมมันลึกมากเลย ดูดิ ถ้าฝนตกนี่ไม่ต้องพูด ถ้าฝนตกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย มีโอกาส ติดลมแน่
อันนี้เราก็ออกมาจากทางหน้าบ้านตะเพิดขี้แล้วครับ แล้วเรามาดูสภาพรถ ฝุ่นเต็ม แล้วก็หนีฝนได้สำเร็จแล้ว โอ้โหแม็กโคตรเหลืองเลย โอ้สุดยอด
ก็จะบอกว่าดีนะ ที่ ออกมาพ้นก่อนฝนตก ถือว่าโชคดีมากที่ผมไม่โอเอ คือขึ้นปุ๊บถ่ายรูปเสร็จปั๊บกลับเลย <laughs> เพราะไม่งั้นรถติดลมอันตราย เพราะไม่งั้นอาจจะไม่ใช่one day trip <laughs> โอเค อันนี้ก็ฝนตกมากเลยก็ต้อง ขับแบบอย่างระมัดระวังเพราะทางมันก็ขึ้นขึ้นลงลงค่อนข้างที่จะชันนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็คือจะบอกว่าใช้ที่จับมือถือนะ ไม่ได้แบบว่ามือหรือขับประมาทอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อใครเข้าใจผิดนึกว่าเราแบบขับรถไปแล้วก็เอามือมาจับมือถือ อันนี้คือที่จับมือถือที่รถอะมันสามารถขยับได้ เราเอาแขนมาขยับขยับแล้วเราก็มือเราก็จับพวงมาลัยปกติ นะครับผม โอเค ก็ กลับถึงบ้านแล้วนะครับผมวันนี้ ยังไม่ถึงบ้านแต่กำลังกลับอยู่นะครับ